สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับอาจารย์หน่องนะคะ ท่านที่ฟังใน TikTok หรือช่อง Reel นะคะ คุณสามารถฟังเต็มๆได้ในช่อง YouTube อาจารย์หน่องทีวีนะคะ สำหรับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีฟ้าสีแดงและสีชมพู เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลขหนึ่ง เลขเก้า เลขสอง เลขห้า และเลขหกนะคะ เป็นเลขเด่นประจำวันนี้สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากความฝัน ช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะฝันแม่นนะคะ ฝันถึงใครอายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรเลขนั้นได้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณพักอาศัย เลขที่ร้านค้า หรือสำนักงาน หรือออฟฟิศที่คุณทำงานอยู่ ก็เป็นสื่อให้กับคนวันอาทิตย์ในวันนี้ เสริมดวงคนวันอาทิตย์นะคะเมื่อฝันถึงใครที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว หรือฝันถึงน้องหมาน้องแมว สัตว์เลี้ยงที่เคยเลี้ยงนะคะ เขาเสียชีวิตไปแล้วทำบุญให้กับเขา และอุทิศบุญให้กับเขานะคะ โดยการทำบุญลงศพก็ได้นะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินที่คุณทำบุญคือสื่อของคุณในวันนี้ค่ะ สำหรับเลขเด่นเลขมงคลของคนวันอาทิตย์ หนึ่งเจ็ดแปดสองสี่ ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากกุมารหรือตาไข่ที่คุณบูชาอยู่นะคะ ถ้ามีธูปตาไข่นะคะ เลขธูปตาไข่นะ หรือถ้ามีกุมารบูชาอยู่มีเลขล็อตประจำองค์กุมารเลขชุดนั้นเป็นสื่อให้กับคุณ และนอกจากนี้นะคะ วันนี้เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ หรือถ้าอยู่กับบ้านนะคะ อยู่กับร้านดูข่าวเขาเสนอเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถ เห็นเลขทะเบียนเลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ นะ หรือถ้าคุณมีรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชน รถคันนั้นก็เป็นสื่อให้กับคนวันจันทร์ค่ะ เสริมดวงของคนวันจันทร์นะคะ ทำบุญกับมูลนิธิเด็กบ้านเด็กธรรมรักษ์ หรือทำบุญเกี่ยวกับคนที่เขาเกิดอุบัติเหตุ มูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึง หรือทำบุญลงศพ ผ้าห่อศพ เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันจันทร์ หนึ่งหกศูนย์แปดสอง ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุคนรัก อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลาน และนอกจากนี้วันนี้หากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา สองตัวท้าย สามตัวท้าย ก่อนจุดหลังจุดทศนิยมจำนวนเงินที่คุณชำระอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันอังคาร หนึ่งหกสองสี่เจ็ด ระวังเบิ้ลด้วยนะคะ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อของคุณนั้นจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้อง ตามเลขถามเลขกับคนท้องนะคะ หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณอาจเป็นสื่อค่ะ และนอกจากนี้เลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆ ทำบุญกับวัด ทำบุญกับโรงพยาบาล ทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ ถ้ามีการโอนเงินไป เลขสลิปสี่ตัวท้าย อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ เสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กนะคะ อ่า เลขสลิปสี่ตัวท้ายที่คุณโอนร่วมบุญไปคือสื่อของคุณในวันนี้สำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันพุธกลางวัน ห้าสองหนึ่ หนึ่งศูนย์เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หรือถ้าแม่ไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่านนะคะ มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วย และนอกจากนี้ทะเบียนรถค่ะ รถที่คุณนั่งเป็นประจำหรือรถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคันคันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมนะคะ หรือรถที่คุณนั่งในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวรถรับจ้างหรือรถประจำทาง ก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ เสริมดวงของคนวันพุธกลางคืนนะคะถ้าแม่ไม่อยู่แล้วทำบุญแล้วก็อุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณแม่คุณนะคะ หรือวันนี้โอนเงินให้แม่พาแม่ไปทานข้าวนะคะ หรือขอพรแม่นะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณมีโอนเงินให้กับแม่นะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคล สามเจ็ดสองหนึ่งห้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะ สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อนะคะ หรือถ้าท่านไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่านค่ะและนอกจากนี้สี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงาน ในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทก็เป็นสื่อให้กับคนวันพฤหัส เสริมดวงคนวันพฤหัสนะคะ ถ้าคุณพ่อยังอยู่ขอพรพ่อค่ะ ทำพูดจาดีๆกับท่าน ล้างเท้าขออโหสิกรรมกับท่านนะคะ หรือไม่ฉะนั้นก็ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือ เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพฤหัส แปดสี่สามหนึ่งเก้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านนะคะ ก่อนซื้อก่อนก่อนก่อนจะใช้เลขที่บ้านนะคะ อย่าลืมทำบุญอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ เสริมดวงของคนวันศุกร์นะคะ ร่วมทำบุญกับมูลนิธิ คนแก่บ้านพักคนชราบ้านพักบางแค เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคล หนึ่งสองแปดสี่เจ็ด ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำหรือหากคุณมีลูกหลานเล็กๆสองขวบสามขวบที่กำลังกำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาเลยเขาหยิบเลขให้นะคะอ่าคุณจะมี โชคกับเด็กเล็กๆด้วยนะคะหรือถ้าจะเสริมดวงคนวันเสาร์ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กบุรีที่เด็กบ้านเด็กธรรมรักษ์เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันเสาร์หนึ่งเก้าสี่ห้าแปดนะคะ สำหรับเลขเด่นเลขมงคลฮานอยพันล้านเย็นนี้นะคะเลขเด่นเลขมงคลฮานอยพันล้านเย็นนี้เจ็ดหนึ่งสี่สองห้าแปดนะคะเจ็ดหนึ่งสี่สองห้าแปดเมื่อวานนี้ฮานอยพันล้านนะคะมีเข้าทั้งสามนอยเลยนะคะนอยพินอยดานอยวีนะคะวันนี้ก็มาลุ้นกันนะคะเอาละวันนี้อาจารย์หน่องขออวยพรทุกท่านขอให้ท่านโชคดีนะคะเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะคะแล้วก็ท่านใดทำงานก็วันนี้ขอให้มีความสุขกับการทำงานกิจติดต่อกิจการงานใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ